สนับสนุนโดย RCS HPI Thailand สยาม tamiya ไทยแลนด์ สร้างมุมมองใหม่ๆ สู่มุมมองที่แตกต่างด้วยกล้องโกโปร กลุ่มผลิตภัณฑ์ในเครือทีม RC Pro RJ Pro Shop by Thai Life รถบังคับวิทยุเท็กซัส by CI Hobby
โอเคครับ กลับมาในช่วงที่ 3 นะฮะ เป็นช่วง interview ช่วงนี้ก็ วันนี้ฮะผมจะนำเสนอ ท่านท่านหนึ่งนะฮะ ก็คือว่าเป็นเยาวชน ซึ่งอายุก็ 20 กว่าๆเอง ซึ่ง เป็นมือระดับเอเชียนะฮะ เป็นคนไทย ซึ่งเล่นรถ buggy เขาเล่นหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น buggy รถไฟฟ้าทางเรียบ รถไฟฟ้าน้ำมัน และวันนี้ฮะผมคุยกับเขาในเรื่องของ การแข่งขัน แล้วก็พูดคุยเรื่องของการเตรียมพร้อมนะฮะกับการแข่งขัน British Design Asia Contest คุยกับเขาฮะกับชาลีนะฮะซึ่งเขาเป็น driver กับ หลายแบรนด์เลยนะฮะวันนี้ไปคุย part ของเขาในเรื่องของการแข่งขันรถ buggy นะฮะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นแชมป์ประเทศไทยนะฮะจะเป็นยังไงนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยฮะตามผมไปเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้นะฮะ ผมได้อยู่ในงาน British Design Asia Contest 2013 ซึ่งวันนี้ฮะ ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับ driver คนไทยนะฮะ ที่เป็นมือหนึ่งของประเทศตอนนี้นะฮะ ก็เป็นแชมป์ประเทศไทยนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปคุยกับเขาเลยดีกว่า วันนี้ การแข่งขันเป็นยังไงสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แนะนำนิดนึงครับ แนะนำตัวนิดนึงครับ
ชื่อ Chalee.P ภูติวทินนะครับ สังกัดทีม PRC Mugen Pro Circuit Pretty Design Ultimate และพิคอน
ก็คือว่ามีผู้สนับสนุน ค่อนข้างเยอะ ก็คือว่าเป็นอันดับต้นๆนะฮะท่านผู้ชมโอเค เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องส่วนตัวเขาดีกว่านะฮะโอเค จุดเริ่มต้นเนี่ยชาลี ผมถามนิดนึง จากเริ่มต้นเลยอะเริ่มเล่นรถบังคับเนี่ยมานานแค่ไหน
ก็เริ่มเล่นตั้งแต่อายุ 8 ขวบ ตอนนี้ก็อายุ 26 แล้ว ประมาณ 16-17 ปี
ก็ 16-17 ปี เริ่มเล่นจากรถบังคับเลยป่ะ
ก็เหมือนแบบ ตอนแรกก็ไม่คิดอยากจะเล่นแต่ว่ามีพี่ชายไปซื้อรถแบบ อยู่ในห้างครับมาเล่น ก็เลยอยากเล่นก็เลยขอพ่อไปซื้อมาเล่น ก็เลย ซื้อตามห้างแล้วทีนี้มาเล่นครับ
จุดเริ่มต้นจากรถปกติธรรมดาก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้ว ชอบตั้งแต่แรกเลยป่ะพอลองเล่นจากอันนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย
ก็ชอบนะผมเชื่อว่าเด็กคนก็รถบังคับนี่เป็นความใฝ่ฝันอยู่แล้วว่าอยากจะเล่น
ชอบอยู่แล้ว พอถึงตอนนั้นเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยกว่าจะมาจับรถโปรนี่นานไหมฮะ
ประมาณหลังจากเล่นอยู่บ้านประมาณ2 ปีได้มั้ง
2 ปีใช่ไหมฮะ
ครับ ถึงจะเข้าสนาม
อืม โอเคพอ2 ปีเสร็จปุ๊บแล้วก็แข่งขันมาเรื่อยเลยใช่ไหมฮะ
ก็ไปเล่นก่อนสักประมาณเล่นอยู่ที่ RCS นะครับประมาณปีหนึ่ง ปีกว่าๆแล้วก็เริ่มลองลงแข่งดู
อืมพอจากการแข่งขันครั้งแรกเนี่ยเป็นยังไงอะฮะ
ก็ เหมือนตอนนั้นเป็นเด็กนะครับพอลงไปเล่นลงไปแข่งอะไรพวกนี้ผู้ใหญ่เขาก็ไม่ค่อยอยากขับด้วยเพราะว่า เหมือนเราไม่รู้เรื่องเราก็ไปชนอะไรเขาพวกนี้
อืม
ก็ส่วนมากได้วิ่งคนเดียวมากกว่า
<laughs> แต่ว่าหลังจากพอเป็นแค่เป็นผู้เล่นใช่ไหมพอเป็นผู้เล่นพอสักพักหนึ่งเนี่ยอีกนานไหมกว่าจะได้
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น driver
โอ้ เป็น driver มีสปอนเซอร์เนี่ยครับ
ใช่ใช่ใช่
โอ้เป็น10 ปีครับ
เป็น10 ปีนะก็คือสั่งสมประสบการณ์มาเรื่อยๆใช่ไหมจุดเริ่มต้นของการเป็น
ใช่ ใช่ครับ
driver เนี่ยจำได้ไหมว่าตอนนั้นเนี่ย มันต้องมีอะไรเข้าตา
ก็ ส่วนมากน่าจะแบบชนะงานใหญ่ๆหรือว่าติด top 10 top 5 งานใหญ่ๆสปอนเซอร์เขาจะมองเห็นเราว่า
อืม
สมควรจะ
อืม
support
อืมพอหลังจากที่มันมีแมตช์ช่วยเล่าให้ฟังแมตช์ไหนที่ว่า เราชนะแล้วก็มีคนมาติดต่อ
ก็น่าจะเป็นแบบ Mugen Circuit ที่เกาหลี
เป็น buggy ใช่ไหม
เป็นทางเรียบครับ
อ๋อเป็นทางเรียบใช่ไหม
ที่เกาหลี
อันนั้นคือเราไปเริ่มต้นไปแข่งที่
ใช่ครับ
เกาหลีเลยใช่ไหมอันนั้นคือไปกับใครอะฮะ
ใช่ครับ ไปกับพี่โต้งครับเจ้าของสนามอาเซียดิก
อ๋อเป็นผู้นำเข้ารถ Mugen
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือว่าไปเสร็จปุ๊บตอนนั้นเราอันดับเป็นยังไงฮะ
ก็เข้าที่หนึ่ง
เข้าที่หนึ่งสุดท้ายก็คือว่าได้เป็น driver อันแรก เป็นผู้สนับสนุนอันแรกนี่เป็นอะไร
ก็
Mugen เลยป่ะ
ไม่ใช่ครับ น่าจะผมจำไม่ได้แล้วเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นรถจีนมาก่อน
อ๋อก็
เพราะว่าพวกโรงงานใหญ่ๆพวกนี้เขาต้องแบบงานที่แบบเป็น big event เท่านั้น
อ๋อพอเราแข่ง ชนะมาเรื่อยๆเนี่ยก็เริ่มได้แบรนด์ใหญ่ละ
ใช่
อืมแล้วก็เริ่มต้นจากการ เล่นทางเรียบ แล้วก็มาเป็น buggy นี่นานไหมฮะกว่าจะเข้ามาเล่น
ก็ ประมาณเล่นรถมา16 ปีพอหลังจากเล่นรถมาประมาณ7-8 ปีก็มาอยู่ทีม PRC
อืม
พอมาอยู่ทีม PRC ปุ๊บเขาให้เล่นทุกอย่างเลย
อืม
ก็ต้องเป็นทุกอย่าง
ก็คือว่าทางเรียบทางเรียบแล้วก็มาเป็น
ใช่ buggy
buggy
ทุกอย่างที่เป็นรถบังคับ
อื
ต้องเป็นหมด
อันนี้คือการ support ก็เต็มที่แล้ว
ใช่ครับ
มันทำให้เราได้ฝึกได้เต็มที่ด้วยป่ะ
ส่วนหนึ่งผมว่าน่าจะเป็นแบบเหมือนเราทำงานอ่ะเหมือนเราไม่ได้แบบเล่นรถบังคับปกติแล้ว เหมือนเราแบบตื่นเช้ามาวันหนึ่งเราก็ต้องออกมาทำงานการทำงานเราก็คือเล่นรถบังคับซ้อมรถ
เพราะว่าต้องบอกนิดนึงว่าการเล่นรถบังคับคือไม่ได้เล่นอย่างเดียวเพราะว่า
ใช่
เราต้องทำทุกอย่างคือต้องรู้ว่า มันคืออะไร
ใช่ลองของ test ของ มีอะไรใหม่
รู้ ต้องรู้อาการได้ทุกอย่างใช่ไหมฮะ
ใช่
อย่างผมเลยอยากรู้ว่าเอ๊ะพอถึงเวลาแล้วเนี่ยตอนนั้นเราศึกษาควบคู่ไปด้วย ใช่ไหมฮะ
ก็ มีพี่อู๊ดอยู่ครับ
อืม
คอยบอกคอยอะไรพวกนี้
ก็คือว่าเป็นผู้จัดการทีมช่วยดูแล
ใช่ครับ ใช่ครับ
ในเรื่องของเครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็นรถทางเรียบรถ
ใช่
buggy รถไฟฟ้าอะไรเงี้ยคือดูแลในเรื่องของ
ใช่ครับ ใช่ครับ
mechanic ทั้งหมด
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะพอเสร็จแล้วคือตอนที่เราฝึกซ้อมเป็น driver เนี่ยเราศึกษาด้วยอยู่หรือเปล่า
ส่วนมากผมจะ ไม่ได้เปิดตามคู่มือหรือไม่ได้ ดูเว็บไม่ได้ทำอะไรคือว่าผมเชื่อว่าการที่เราเซ็ตรถแล้วลงไปลองด้วยตัวเองเนี่ย มันสำคัญสุดแล้ว
อืม
บางทีหนังสือบอกว่าเซ็ตรถเสร็จแล้วอาการจะเป็นแบบนี้แต่บางทีเราลงไปเนี่ย มันอาจจะสวนทางกันมันอาจจะไม่ใช่
อืม อืม
ลองเองดีกว่า
ใช้การปฏิบัติจริงเลย
ใช่ครับ
ก็คือว่ารู้ไปเลยแล้วคือขึ้นไปลองแล้วก็ลงมาแก้ขึ้นไปลองอันนี้คือการทำงานของแต่ละวันของ driver อยู่แล้ว
รถบังคับอยู่ใช่ ใช่ ใช่ครับ มันคือมันไม่ยากอยู่แล้วคือถ้ามันไม่ใช่ทางนี้มันก็ต้องสวนทางกลับกันคือมันไม่ได้ยากอะไรมากมายแต่ว่าขอให้รู้อาการรถแท็กติกทริคของมันว่า
อืม
เป็นอย่างนี้เราสมควรจะแก้จุดไหนให้ตรงจุดมากกว่า
อืมแล้วผมถามนิดนึงอย่างรถ buggy น้ำมันเนี่ยกับรถ ทางเรียบเนี่ย มันแตกต่างกันยังไงเยอะมาก
รถ buggy นี่จะเป็นแบบเทคนิคนะครับ เพราะสนามแต่ละสนามมันไม่เหมือนกัน
อืม
ดินก็ไม่เหมือนกันเนินก็ไม่เหมือนกันการเข้าเนินการโดดเนิน
อืม อืม
คือต้องฝึก แต่งตัวบนอากาศมั่งสมมติเนินแบบนี้เราต้องโดดแบบไหนแต่ว่าทางเรียบเนี่ยมันไม่ต้องโดดเนินมันเป็นแค่แบบ
การเข้าโค้งอย่างเดียว
เลี้ยวเลี้ยวไปเลี้ยวการเข้าโค้งอย่างเดียว
ถ้าอย่างเงี้ยคือว่า ความหมายของ buggy คือ มันมีทั้งศิลปะด้วย
ใช่
มันมีมิติด้วย
ใช่
แล้วมันมีถึงเรื่องของทีม mechanic ด้วย
ใช่ครับ
เพราะว่าการเล่นรถเนี่ยถ้าเกิดเปรียบเทียบกับรถไฟฟ้ากับรถน้ำมันนี่ค่อนข้างจะแตกต่าง
แตกต่างรถน้ำมันต้องมีทีม pit คือ50-50ครับคนขับกับ pit คนขับกับทีม mechanic
อืม
ทุกคนต้องสัมพันธ์กันหมด
อืมคือเป็นทีมเวิร์ก
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยคือค่อนข้าง
คนเดียวได้
เรียกรวดเดียวจบ
ใช่ครับคนเดียวได้
ใช่ไหมฮะ โอเคแล้วการแข่งขันเนี่ยที่ว่า Chalee.P ได้อยู่ในทีมแล้วแล้วก็ได้แข่งขัน ไปแข่งขันเนี่ย ต่างประเทศเนี่ย เกือบจะทั่วโลกแล้วนะ
เกือบเลย
เกือบจะทั่วเพราะว่าอะไรงาน
เกือบเลย
World ไฟฟ้างาน World buggy งาน World น้ำมันเนี่ยก็ แทบจะไปหมดแล้วใช่ไหม
ไปหมด
ผมถึงได้แบบว่าเหมือนลองถามว่าการเล่นรถบังคับเนี่ยมันทำให้มันเป็นอาชีพอะได้ไหม
ได้ไหมผมว่า ซึ่ง เมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีเพราะว่าเมื่อก่อนอย่างที่ผมมียุคพี่ก้านอย่างเงี้ยอย่างที่เล่นกันเนี่ยมันก็เล่นตามมีตามเกิดคือว่าที่บ้านมีตังค์แค่ไหนก็เล่นเท่านั้น
อืม
แต่ว่ายุคสมัยเนี้ยผมว่าคนเล่นรถบังคับสบายขึ้นเพราะมีคนนำเข้าผู้ผลิตนำเข้าเยอะ
อืม
พอผู้ผลิตนำเข้าเยอะเขาก็ต้องการจะโฆษณาของของเขา
อืม
เขาก็เลยให้สปอนเซอร์
อืม
แต่ส่วนมากจะให้เป็นของไม่ได้ให้เป็นเงิน
อืม
ให้เป็นเงินรู้สึกจะไม่มีไม่กี่คน
อืมแต่ถ้าเกิดเป็น top อย่าง Chalee.P ก็คือว่าก็มันเป็นอาชีพได้แล้ว
ใช่ครับ
นะเพราะทุกวันนี้ก็คือว่ามีการ support จากโรงงานใหญ่โดยตรง
ใช่ครับ
ก็มีแล้วก็มีทีมที่ในประเทศไทยที่เป็นตัวแทนด้วย
ใช่
แล้วก็เพราะว่า product แต่ละตัวเนี่ยคือมันไม่ใช่ว่ามี product ตัวเดียวแล้วมันจบ
ไม่จบ
เพราะว่ารถคันหนึ่งมันเดี๋ยวมันมีเครื่องเดี๋ยวมันมี mechanic มีชุดไฟมีท่อมียางมีคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยพอมารวมแล้วเนี่ย
หลายอย่าง ใช่ครับ
มันเป็นกอบเป็นกำได้
ใช่ครับทุกอย่างต้องจับมารวมกันหมด
คือ ไม่ต่างกับ มอเตอร์สปอร์ตใหญ่เลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะพอสุดท้าย ในมุมมองของ Chalee.P ทุกวันนี้ happy กับสิ่งที่เราทำอยู่ไหมฮะ
ก็โอเคนะครับ happy
อืม
happy มากผมว่าเด็กๆอ่ะก็คน ถ้าเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยก็อยากจะเล่นรถบังคับทุกคน
อืม
ผมไม่เชื่อว่าไม่มีใครไม่อยากเล่นถ้าเป็นผู้ชาย
อืม อืมแล้วมีแมตช์ประทับใจที่เราแบบได้ไปแข่งแมตช์ประทับใจของเราเนี่ยคือแมตช์ไหน
ล่าสุดนี้ก็ประทับใจ TRTC
TITC นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
TITC ก็คือว่าการแข่งขันรถบังคับวิทยุทางเรียบ
ที่ใหญ่สุดในเอเชียไฟฟ้า
ไฟฟ้านะฮะซึ่งจัดที่ประเทศไทยทุกปีอยู่แล้วเป็นยังไงฮะความรู้สึก
ใช่ ความรู้สึก ก็ นักแข่ง top ของทั่วโลกมาหมด
อืม
ก็เหมือนน้องๆ World น้องๆ World Champion
อืม
เราสามารถติด Main A ได้ ผมจบที่ 6
อืม
ซึ่ง
จากทั้งหมด
จากทั้งหมด 10 คัน ซึ่งข้างหลังผมก็มีทั้งแชมป์โลกทั้งอะไรเยอะแยะไปหมด
อืมตอนนี้ก็รถไฟฟ้าเนี่ยก็เปลี่ยนสปอนเซอร์
ใช่ครับ
เป็น
โยโกโม
ทีมใหม่ทีมโยโกโม่ใช่ไหมฮะ
มัสมอล
แล้วก็ พอถึงแล้วตอนนี้ อย่างรถเนี่ย ก็คือว่าเป็นสปอนเซอร์บิตี้ดีไซน์
ครับ
โปรเซอร์กิตอัลติเมทใช่ไหมฮะแล้วหลักๆเนี่ยคือโอเค
อัลติเมท
งานเนี้ยที่เรามาแข่งขันเนี่ย Bitty Asia Contest ซึ่งเราเป็น driver ของ Bitty Design อยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็พวกทีม RC Pro ยาง Ultimate อะไรเงี้ย ยางเนี่ยโอเคไหม
ผมจะบอกว่ารถ buggy เนี่ย จุดสำคัญของมันมีไม่กี่จุด
อืม
คือรถส่วนหนึ่งผมว่ารถกับเครื่องเนี่ยผมให้ 50% อีก 50% ใหญ่คืออยู่ที่ยาง
อืม อืม
ยางสำคัญมากกับรถ buggy
อืม
ถึงคุณจะเปลี่ยนอะไรทั้งคันเปลี่ยนน้ำมันช่วงน้ำมัน diff เนี่ยแต่ถ้าคุณไม่มียางดีเนี่ย
อืม
ยังไงคุณก็ขับไม่รถมันวิ่งไม่ได้
อืม
buggy สำคัญสุดที่ยาง
อื ซึ่งวันนี้ก็เดี๋ยวก็จะมีอันนี้เป็นการแข่งขันมีทั้งหมด 3 วัน อันนี้เป็นวันที่ 2 แล้ว
ใช่ครับ qualify
qualify เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็2 run แรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามีปัญหาเรื่องเพราะว่าเครื่องเพิ่ง run-in เมื่อวาน
อือฮึ
แล้วก็จูนเพิ่งมาจูนวันนี้มันก็ ติดขัดนิดหน่อยแต่ว่า run ที่3 run ที่4ก็ โอเคตอนนี้อยู่ที่6
อยู่ที่ 6 จาก overall ทั้งหมดนะฮะ
ใช่ครับ
ก็แล้วเดี๋ยวจะมี qualify อีกใช่ไหมฮะ
ครั้งสุดท้าย
อ่าฮะก็เดี๋ยวเราจะไม่รบกวนเวลาแล้ว เดี๋ยวโอกาสหน้าเนี่ยเราจะมีการพูดคุยในเรื่องของรถทางเรียบต่อ เพราะว่ามันมีหลายอย่างเหลือเกินเพราะว่าชาลีเนี่ยคือ
ได้
มีความสามารถในการขับรถ buggy แล้วก็รถทางเรียบใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะว่ามันมีหลายอย่างที่เราต้องมานั่งคุยกัน เพราะว่ามันมี
ทริคมันไม่เหมือนกัน
product ใช่ เพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยมาพูดถึงไฟฟ้าหรือว่าน้ำมันหรือ buggy เนี่ยรวมๆกันนะแล้วมันจะงงนะฮะ
ใช่
เพราะในโอกาสหน้าเดี๋ยวมีเทคนิคอะไรหรือว่าการแนะนำอะไรให้ชาลีมาพูดถึง
ได้ครับ
อยากให้ชาลีฝากทิ้งท้ายนิดนึงฮะ ให้พูดว่าคนที่เขาสนใจรถบังคับเนี่ย ให้เขายังไงได้
คนส่วนมากถ้าอยากเล่นรถบังคับเนี่ยส่วนมากเขาจะเล่นกันแบบหน้าบ้านอะไรพวกเนี้ยซึ่งผมไม่แนะนำอยู่แล้ว
อืม
แต่บางคนเขาแบบพอซื้อรถมาแล้วก็ไม่กล้าเข้าสนามอีก
อืม
ผมบอกว่าเล่นไปเถอะในสนามอะ เราแบบเราอยากเล่นเราก็เล่นคือเล่นหน้าบ้านมันไม่ได้อะไรขึ้น
อืม
มันได้ความสนุกแค่แบบชั่วครู่แต่ว่าเล่นในสนามแล้วได้เพื่อนได้คนรู้จัก
อืม
ได้มีสังคม สนุกกว่าเยอะ
มันต่อเนื่อง เพราะว่ามันได้พอได้ในเรื่องของหลายการเล่นแล้วเนี่ย การ set up แล้วไปแข่งขันแล้วมันก็ได้ความสนุก
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ ซึ่งมันอาจจะได้อะไรมากกว่านั้นนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณชาลีมากนะฮะ
ใช่
แล้วก็เอาใจช่วยในเรื่องของ งานบิตตี้ คาดหวังอีกนิดคาดหวังงานนี้ว่าที่หนึ่ง แน่นอน
น่าจะ top three
top 3 ใช่ไหมฮะ
ข้ามไปที่ top three ก่อน
อ่าฮะก็เดี๋ยวดูพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง
ได้ครับ
นะฮะ เดี๋ยวเรานำภาพของชาลีมาให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าเขาจะเป็นยังไงนะฮะ วันนี้ขอบคุณชาลีมากเลยครับผมสวัสดีครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
Golf is a difficult place for a lot of reasons. Really dusty and dirty.